ตังวางไว้ข้างๆนั่น
โอ้ของแซ่บมาแล้วน้องจ๋า
ครับ
นี่เอาลูกพี่นั่นนะพี่ไปแกงเนี่ย ลงมาพี่สักสี่สามลูกนะ
ลงไม่ได้เลยของเถ้าแก่ครับ
ตัวเองพี่จะแกงกินเนี่ย
ลงไม่ได้ เที่ยวหน้าพี่เที่ยวหน้าของเถ้าแก่เขาซื้อมาแล้วผมโดนด่าเลย
เอาตอนไหนไงอ่ะมันจะรู้ขนาดนั้นเลย
โอ้ ซื่อสัตย์นะครับ
ฮะ
ซื่อสัตย์ครับ
เอา ตำรวจเขามากินไม่ได้เอามางั้นนะ ตัวเองเนี่ย
ผมไม่มีแบงค์ย่อยเลยนะพี่
ตำรวจจะกินนึ่ง ฟักทองนี่ตัวเองเลย พี่จะนึ่งกินเย็นๆนี่ก็ไม่ได้เลย
ครับ
เฮ้ยนับลูกเลยเหรอ
ครับหนัก
จะนับลูกเหรอ
มาชั่งน้ำหนักครับ
เออ
ครับ ดูนี่นะ ดูนี่มันเอากูไปร้อยแล้ว
ฟักทองนี่ตัวเองเลย พี่จะนึ่งกินเย็นๆนี่ก็ไม่ได้เลย